สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ ย้ายบ่อแล้วครับเจ้าก้านยาว ย้ายจากบ่อที่เปิดฤดูกาลแรกแล้วฮะบ่อดินที่สวยๆย้ายฮะ แต่ดินยังไม่หมดนะฮะ กลับมาบ่อเดิมครับ บ่อหน้าฝน บ่อฤดูกาลที่แล้วที่เปิดทิ้งไว้ครับดินยังไม่หมดกลับมาบ่อเดิมครับ ย้ายกลับมาบ่อเดิมครับ มาดูสภาพบ่อก่อน โอ้โห รอบนี้ น้ำเต็มเหมือนเดิมครับ แต่ผมมาสูบน้ำทิ้งไว้เมื่อวาน ดูเครื่องไม่ได้ย้ายเลย นี่ ปลายท่อถึงแค่นั้นแหละ ก็เลยว่ารอบนี้ สูบแค่นี้พอฮะ ไม่เอาแล้วไม่สูบแห้งแล้วสูบแค่นี้แหละ แล้วก็ เว้น ไว้ฮะ เว้นตะเข็บไว้กั้นน้ำไว้ฮะ เมื่อเช้านี้ ขุดดินดานนะฮะ รอบบ่ายเปลี่ยนฮะ เปลี่ยนเป็นหน้าดินผสมครับ หน้าดินผสมของเราก็ ยังคงเหลืออยู่ นะ น่าจะอยู่ประมาณเกือบ100 รถได้ ไม่ถึง100 รถก็ประมาณ 70-80 รถแล้วฮะ อ่ะนี่อาจารย์ทุยเราเริ่ม ผสมแล้วฮะ ใช้วิธีผสมเอา ถ้าเอาเฉพาะหน้าดินล้วนๆนี่ เหลือไม่เยอะครับ เหลือไม่กี่เที่ยวหรอกถ้าเอาแบบล้วนๆเลย ทีเนี้ยต้องผสมครับมันจะทำให้ได้หลายเที่ยวฮะ อ่ะหกล้อถอยไปฮะนี่ หัวหน้าแจ็คครับหัวหน้าแจ็ค ฤดูกาลนี้ มาขออยู่ด้วยกับทีมงานบุญรอดครับคันนี้ จะเห็นคันนี้อยู่กับบุญรอดครับฤดูกาลนี้ฮะ โอ้สถานที่มันก็คับแคบเนาะ ทางด้านนู้นเขาก็ปลูกมันแล้ว ตัดต้นยางปลูกมันเรียบร้อยแล้ว นี่ วันนี้ทีมงานหกล้อดั้มบุญรอด วิ่งกัน7 คันเลยนะ คันนี้ตักดินแล้วฮะ กำลังจะออกไปฮะหาทางออกอยู่ หาที่หลบกันเอาเอง สถานที่มันคับแคบ แต่ดีนะที่ว่า มันยัง วนกันได้อยู่มีทางรถเปล่ากับรถหนักวนกันได้อยู่ฮะ โอ้โห นี่ฮะ อ่ะ ยังว่าแหละช่วงนี้ ดินอะไรก็ต้องเอาครับ เพราะว่าเปิดฤดูกาล ที่นานี่ยังเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จเพิ่งเริ่มเกี่ยว ที่ขุดกำลังหาหญ้าครับช่วงนี้ ยังต้องเอานะฮะดินแบบไหนก็ต้องเอากันก่อนแล้วช่วงนี้ถ้าจำเป็นนะ ออกไปแล้วครับ หัวหน้าแจ็คเรา ตีโค้งตีโค้ง นี่ต่อไปก็เบอร์4ฮะเบอร์4ดินก็เหลือไม่เยอะนะน่าจะอยู่ตกอีกประมาณ 400 ถึง 500 รถได้ฮะ มันก็มาเกือบครึ่งพระนครแล้วฮะ ครึ่งบ่อแล้ว นี่ฮะ หมดแน่ฮะฤดูกาลนี้ เมื่อปีที่แล้ว บ่อนี้เปิด ตอนช่วงเข้าหน้าฝนครับ ก็เลยทำให้ขุดไม่เสร็จตั้งแต่ที่แรก อาจารย์ทุยเรา ตัด slope ครับจัด slope มาแล้วก็เอามาผสม หัวหน้าแม็กยังไม่มีรายการดันครับยังจอดอยู่ รถไถยังไม่มีงานตอนนี้ ยังว่านะครับมันเพิ่ง หมดหน้าฝน ดินก็ยังชุ่มอยู่ยังมีรอยซึมอยู่ฮะ น้ำยังซึมอยู่ เนี่ยน้ำยังซึมอยู่ ทางด้านนั้นน้ำก็ยังซึมอยู่ฮะ ยังไม่แห้งดีฮะ ไม่เหมือนบ่อที่เปิดครับ เปิดฤดูกาลบ่อนั้น น้ำไม่มีดินก็แห้งสวยก็สวยฮะดินดานเอ้ยหน้าดินอย่างหนาเลยบ่อที่ผมเพิ่งย้ายมาฮะ โอ้โหเป็นรูปมุงกี้เลย ผมพยายามบอกจานทุย ยังไงยังไงก็ทำให้มันร่วนหน่อยฮะ ร่วนมากร่วนน้อยก็ให้มันร่วนสักหน่อยอย่าเอาเป็นก้อนไปมันดู น่าเกลียดอะ แถวบ้านผมช่วงนี้เริ่มหนาวนะฮะ ช่วงเช้าตอนเช้าๆนี่เริ่มหนาว แต่ตอนบ่ายๆนี่ก็มีแดดออกมาก็ ร้อนอยู่ หนาวเฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็นนะ อ่ะไปละสองคันที่สองคันที่สามแล้ว ต้องตีโค้งนะ เพราะว่าไปตรงไม่ได้ มันหนืด นี่ต้องไปทางนี้ตีโค้งเอา เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมไม่หักตรงๆไปเลย ยังไปไม่ได้ครับ มันยังหนืดอยู่ ดินข้างล่างยังชุ่มอยู่ฮะ อ่ะต่อไปคันบุญรอดเบอร์2ฮะ คันนี้ก็ โอ๊ตครับน้องโอ๊ต สถานที่ก็คับแคบหน่อยฮะ ไม่กว้างธรรมดานี่ สบายเลยหลบในป่ายางก็ได้แต่ตอนนี้ ต้นยางเขาตัดแล้วปลูกมันแล้วฮะ แต่เราก็อาศัยว่า รถหนักผ่านมาด้านนี้ฮะ รถเปล่าก็ มุดเข้ามาเลย ในดงปลูกผักนี่แหละนี่รถเปล่าจะมาทางนี้นะเรือบักตอซูโม่กับ หัวหน้าแม็ก จอดอยู่ข้างในฮะรถหนักก็ไปทางนี้ฮะไปทางด้านขวา แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับอยากได้ดินแบบไหนผสม หรือว่าดินดาน เราจัดให้ได้หมดครับ ปีนี้ผมเปิดฤดูกาลตั้งแต่วันที่29นี่ก็วันที่3 6 วันแล้วยังไม่ได้หยุดเลยฮะ ก็ยังคงไปได้เรื่อยๆฮะ ช่วงเปิดฤดูกาลนี่ คนต้องการดินเยอะฮะ ยังไปได้เรื่อยๆ โอ้มีเสียงลูกลังด้วย <coughs> ปีเตอร์นี่รู้จักหลบหลุมฮะ วิ่งกันทั้งหมด7คันครับ ปีนี้บุญรอดเปิดตัวหกล้อดั้ม7คันเลย มาปีที่แล้ว6คัน ปีนี้เพิ่มมาอีกคันหนึ่งเป็น7คันครับ บ่อดินมันเริ่มหายาก หาได้ก็ มีแต่วิ่งไกลๆครับก็เลยต้องเพิ่มปริมาณรถขึ้นมาอีกคันหนึ่ง ไว้สำหรับ เจอที่ลงไกลๆฮะ มันจะได้ไม่เสียเวลาฮะ อ่ะบักต่อซูโม่ก็ขยับมาแล้ว คันนี้คันที่5ต่อซูโม่คันที่6หัวหน้าแม็กคันที่7 7คันครับ อ้าวเดี๋ยวเป็นนั้นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ย้ายเจ้าก้านยาวกลับมาบ่อเดิมครับบ่อฤดูกาลที่แล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam ครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ